ชิม่อน วชิรวิชญ์ติดโควิด สิบเก้า รักษาตัวที่บ้าน วงการบันเทิงยังคงสั่นสะเทือนหลังศิลปินดาราทยอยแจ้งติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบรายวัน ล่าสุด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มหน้าใสชิม่อน วชิรวิชญ์ก็ได้ออกมาแจ้งผลตรวจยืนยันของชิม่อนพบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีเนื้อหาระบุว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอแจ้งให้ทราบว่าชิม่อน วชิรวิชญ์เรืองวิวัฒน์นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาล เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา และในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางชิม่อนและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของชิม่อนจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนๆและแฟนคลับ ที่ส่งให้หนุ่มชิม่อนอย่างล้นหลามค่ะ